ไปต่อกันที่สำนักงานแรงงานจังหวัดนครราชสีมานะคะ ได้มีการร่วมกับอำเภอพิมายผุดไอเดียค่ะ สอนวิธีการสานตะกร้าจากไม้ไผ่ให้กับชาวบ้านเพื่อเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้อย่างมั่นคงยั่งยืนค่ะ ภายในศาลาประชาคมที่บ้านดงใหญ่หมู่ที่หนึ่งตำบลดงใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา นายศิวะเสกสินโทรัม นายอำเภอพิมาย พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานแรงงานจังหวัดนครราชสีมา ศูนย์แรงงานประจำอำเภอพิมายค่ะ ได้ลงพื้นที่ฝึกสอนอาชีพให้กับชาวบ้าน และผู้ที่ว่างงานในบ้านดงใหญ่ ตำบลดงใหญ่ อำเภอพิมาย ตามโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งกลุ่มอาชีพ มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน ภายใต้โครงการเพิ่มประสิทธิภาพ การให้บริการด้านแรงงานของบัณฑิตแรงงานในพื้นที่ โดยก็มีการสอนชาวบ้านนะคะทำการจักสานตะกร้าจากไม้ไผ่ เพื่อให้ชาวบ้านที่ว่างงานหรือว่ากลุ่มชาวบ้านผู้สูงวัยนะคะได้มีอาชีพ แล้วก็มีรายได้จากการจำหน่ายสินค้าของตัวเอง ซึ่งปัจจุบันนี้ก็พบว่าในหลายพื้นที่ยังคงมีกลุ่มผู้สูงอายุ และกลุ่มผู้ว่างงานเป็นจำนวนมากค่ะทางศูนย์แรงงานประจำอำเภอพิมาย จึงได้ลงพื้นที่ฝึกสอนอาชีพให้กับชาวบ้าน เพื่อที่จะให้ชาวบ้านนั้นได้มีอาชีพ มีรายได้จากการจำหน่ายสินค้าของตนเองต่อไปค่ะ